อ่าโอเคครับผมนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับครูเกรียงศักดิ์ทองนพคุณเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เราจะมาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วเนี่ยครูได้สอนเรื่อง subset power set แล้วก็เจ้าตัว power เอ่อเอกภพสัมพัทธ์นะครับถูกไหมทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนแผนภาพเวนนะครับ ก็คือเราเรื่องเนี้ยก็คือการเขียนเซตให้ออกมาในรูปแบบของเจ้าแผนภาพนะครับ ทีนี้อ่านี่ครูยกตัวอย่างนะครับนักเรียนดูนะเดี๋ยวเราจะครูจะมาอธิบายก่อนเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นขออธิบายลักษณะของเจ้าแผนภาพเวนก่อนเนาะลักษณะของการเขียนแผนภาพก็คือสิ่งสำคัญนะครับ เราจะต้องมีเจ้าตัว U ก็คือเอกภพสัมพัทธ์นะครับ เอกภพสัมพัทธ์เนี่ยถ้าเรามาเขียนในรูปแบบของแผนภาพเนี่ยจะแทนกรอบสี่เหลี่ยมครับนักเรียนเห็นไหมครับเนี่ยกรอบสี่เหลี่ยมที่ครูวาดขึ้นมานะครับ นี่คือเราแทนพื้นที่ของเจ้าเอกภพสัมพัทธ์เนาะแล้วก็เจ้าตัวเซตย่อยที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยเราจะแทนเป็นเจ้าวงกลมนะครับ ในที่นี้ก็คือถ้านักเรียนมองจากภาพเนี่ยครูจะยกตัวอย่างมาสองเซตนะครับ คือเซต A กับเซต B เนาะเป็นวงกลม จริงๆแล้วเราจะเขียนเป็นวงรีหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เนาะแต่ว่าคือในทางมาตรฐานที่เขาดูที่เขาเขียนกันนะครับ ก็คือเขาจะยกตัวอย่างเป็นวงกลมเพื่อให้เรามองง่ายด้วยนะครับ ในที่นี้ครูก็ยกตัวอย่างเป็นวงกลมขึ้นมานะครับ สรุปง่ายๆ การเขียนแผนภาพเวนนะครับหนึ่งคือต้องมีเอกภพสัมพัทธ์สำคัญมากนะครับสองก็คือวงของเซตนะครับ ไม่ว่าจะมีกี่เซตเราก็จะวงไปตามนั้นนะครับ มีสองเซตก็สองวง มีสามเซตก็สามวงนะครับ อ่าทีนี้เมื่อนักเรียนรู้ส่วนประกอบของเจ้าแผนภาพเวนแล้วนะครับ ทีนี้มาดูคำอธิบายของแต่ละรูปกันนะ รูปแรกนักเรียนดูครับครูวาดออกมานะครับ มีเซตสองเซตถูกไหมครับ ซึ่งเซตสองเซตนี้ถ้านักเรียนสังเกตดีๆก็คือ มันต่างคนต่างอยู่เลยใช่หรือไม่ เห็นไหมครับเซตใครเซตมันเลย A กับ B ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอะไรกันเลยนะครับ ถ้าเราจะอธิบายเจ้ารูปนี้เราก็จะได้คำอธิบายว่าเซต A และเซต B นะครับ ไม่มีสมาชิกร่วมกันเห็นไหมครับ ไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย ก็คือเซตใครเซตมันนะครับ มองจากภาพน่าจะมองออกอยู่เนาะนะครับเซตใครเซตมันเลยนะครับ แต่พอนักเรียนมาดูรูปข้างล่างนะครับ รูปข้างล่าง เห็นไหมรูปมันเริ่มเปลี่ยนละใช่ไหมครับ จากที่มันเดิมทีของคันเซตใครเซตมันเนี่ยเริ่มมาทับกันละพอมันมาทับกันเนี่ยครับคำอธิบายของเจ้าเซตนี้เราจะได้ว่าเจ้าเซต A และเซต B นะครับ มันมีสมาชิกบางตัวร่วมกันอยู่ครับไหมถ้าใช้คำง่ายๆ ก็คือมันกำลังมีสมาชิกที่ซ้ำกันนะครับ มีสมาชิกที่ซ้ำกัน แน่นอนว่า พื้นที่ที่มันซ้ำกันนะครับ ก็คือพื้นที่เนี่ยที่ครูกำลังทำเส้นแรงเงาตรงนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ พื้นที่ที่มันซ้ำกันก็คือพื้นที่ที่สองเส้นนี้มันมาทับกันเห็นไหมครับ ซ้ำกันอยู่ตรงนี้เห็นเนาะนี่คือพื้นที่ที่มันซ้ำกัน บางตัวนะ บางตัว อ่า ถัดไปเดี๋ยวมาดูอีกสักสองรูปนะครับ นี่เห็นไหมครับ ได้มาละ รูปแรกนะครับ ตรงนี้มีเซต A วงหนึ่งเซต B แล้วสังเกตว่าเจ้าเซต B นะครับกำลังอยู่ข้างในเจ้าเซต A ถูกไหมถ้าเราจะเขียนคำอธิบายนะครับ เราจะได้ว่าตอนนี้สมาชิกทุกตัวนะครับของเซต B กลายไปเป็นสมาชิกของเซต A อยู่ครับ เห็นไหมสมาชิกทุกตัวของ B นะครับกำลังเป็นสมาชิกของ A เอาง่ายๆว่า ตอนนี้ B มันกำลังเป็นเซตย่อยของ A อยู่ ถูกไหมครับ B เนี่ยเป็นเซตย่อยของ A นั่นคือถ้าพูดกันหลักของเซตก็คือเราจะได้ว่าเจ้า B นะครับ เป็นสับเซตของเซต A ไหมมองจากภาพน่าจะมองออกง่ายเลยนะครับ B เนี่ยเป็นสับเซตของเซต A อยู่นะครับ ทั้งวงของ B เนี่ยอยู่ใน A หมดเลยเนาะทีนี้มาดูอีกหนึ่งรูปครับหนึ่งรูปก็คือ นักเรียนเห็นไหมรูปมีวงเดียวแต่มีสองเซตครับเขากำลังหมายถึงว่าเซต A กับเซต B เนี่ยใช้วงเดียวกันเห็นไหมครับ จากรูปเนี่ยใช้วงเดียวกัน ความหมายคำอธิบายของของเจ้ารูปนี้ก็คือ ตอนนี้ครับ สมาชิกทุกตัวของ A กำลังเป็นสมาชิกของ B อยู่ ทุกตัวของ A นะครับ มันก็คือสมาชิกของ B และในขณะเดียวกันสมาชิกทุกตัวของ B นะครับ ก็กลายเป็นสมาชิกของ A อยู่ คุ้นๆไหมนะครับ คุ้นๆเหมือนที่ครูเคยสอนมาแล้วถูกไหมครับไอ้นิยามตัวนี้ก็คือตอนนี้สองเซตนี้กำลังเท่ากันนะครับ เห็นไหมสองเซตนี้เท่ากันคือใช้วงเดียวกันมีสมาชิกเหมือนกันนะครับ ก็เลยเท่ากับว่าเจ้าเซต A เนี่ยเท่ากับเซต B อยู่นะครับสี่แบบหลักๆเนาะสี่แบบหลักๆ เดี๋ยวครูจะมายกตัวอย่างให้เราเห็นภาพมากขึ้นโดยการเอาเซตที่เป็นแบบแจกแจงเนี่ยไปเขียนในรูปแบบของแผนภาพเวนนะครับอ่าตัวอย่างต่อจากเดิมเนาะก็จะเป็นตัวอย่างที่หกละตอนนี้นะครับ นี่เขาบอกว่าจงเขียนแผนภาพเวนแสดงเซตที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ ก็คือยกตัวอย่างเซต A กับเซต B มานะครับเซต A กับเซต B นักเรียนดูฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับ A มีสมาชิกเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ เซต B มีสมาชิกเป็นห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ถ้าเราจะวาดแผนภาพ ถ้านักเรียนสังเกตเห็นนักเรียนจะรู้เลยว่าเนี่ย A กับ B นะครับ มันไม่ได้มีสมาชิกที่เกี่ยวข้องกันเลย ถูกไหมพูดง่ายๆว่าไม่มีสมาชิกที่ซ้ำกันเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะวาดรูปเราก็จะได้ว่า สองวงที่มันแตกที่มันเหมือนกับว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันมันต่างคนต่างอยู่นะครับเห็นไหม เหมือนแบบแรกเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างนะครับ ทีนี้การที่เราจะเอาเซตแบบแจกแจงไปเขียนแผนภาพเวนให้มันเสร็จนะครับก็คือเราจะต้องใส่ สมาชิกเข้าไปในตัวเซตด้วยก็คือพูดง่ายๆว่าใส่ตัวเลขพวกนี้ครับ อย่างเช่นเซต A มีหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมครับเราก็จะจับหนึ่ง สอง สาม สี่นี้ไปใส่อยู่ในเซต A เลยครับ นะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ พอมาเซต B เช่นเดียวกันครับเซต B มีสมาชิกคือห้า หก เจ็ด แปดถูกไหมครับแล้วก็จับห้า หก เจ็ด แปดนี้ ใส่เข้าไปในเซต B ได้เลย นะครับ แบบนี้ก็คือการเขียนแผนภาพเวนที่เสร็จแล้วนะครับถูกไหม อ่าพอมาดูแบบ ข้อทางขวามือของเราก็คือกำหนดให้สองเซตเหมือนกันครับ A กับ B เหมือนกันเนาะแต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับตอนนี้เซต A กับเซต B นะครับมันกำลังมีสมาชิกที่เหมือนกันละหรือซ้ำกันละ คืออะไรครับ คือสาม กับห้าถูกไหมครับ สามกับห้า เห็นไหมมีทั้งคู่เลยครับ มันจะเข้าคอนเซปต์ว่าตอนนี้สองเซตนี้มีสมาชิกบางตัวที่ซ้ำกัน ถูกไหมพอมีสมาชิกบางตัวซ้ำกันเนี่ยรูปแบบการเขียนเซตก็จะกลายเป็นรูปแบบอย่างนี้ คือเซตสองเซตมันมาทับกันอยู่บางส่วน เนาะ ทีนี้หลักการใส่ตัวเลขครับครูขอย้ำนะหลักการใส่ตัวเลขสำคัญที่สุดก็คือเทคนิคการใส่ตัวเลขให้ง่ายๆนักเรียนใส่จากตัวที่ซ้ำกันก่อนนะครับให้นักเรียนมองหาตัวที่มันซ้ำกันแล้วก็เริ่มใส่จากพื้นที่ที่ซ้ำกัน เราจะได้พื้นที่ที่เราเริ่มใส่ก็คือพื้นที่ตรงนี้ที่ครูทำสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้นะครับถูกไหม เลขที่เราจะใส่ก็คือเลขอะไรครับ สามกับห้าถูกไหมครับที่มันซ้ำกันเห็นไหม เราจะเริ่มใส่เลยคือสามกับห้านะครับ อ่าเดี๋ยวครูลบสัญลักษณ์ตรงนี้ไปนิดนึงนะครับเราจะได้ไม่มั่วเนาะ อ่าสามกับห้านะครับทีนี้พอเราใส่ตัวซ้ำไปแล้วนะครับเราก็มาเลือกใส่เลยทีนี้เราจะใส่เซต A อย่างเดียวหรือเซต B อย่างเดียวก่อนก็ได้นะครับอ่ะทีนี้ครูเริ่มใส่ A ก่อนแล้วกัน A ที่เหลือก็จะเหลือเป็น หนึ่งกับเจ็ดถูกไหมครับนักเรียนเราก็จะใส่ในพื้นที่ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งกับเจ็ดครับ เห็นไหมเป็นหนึ่งกับเจ็ดต่อมาพื้นที่เฉพาะ B อย่างเดียวที่มันไม่ได้ซ้ำกับ A ก็จะเหลือแค่ สี่กับหก โอเคเนาะเราก็จะใส่เป็น สี่กับหกเข้ามานะครับ พอจะมองภาพออกไหม น่าจะได้อยู่นะ อ่าทีนี้ถัดมานะครับถัดมาก็คือเป็นตัวอย่าง หกที่มันต่อเนื่องมานะครับครูให้มาอีกสอง อีกคู่อีกสองคู่อ่าเซตอีกสองคู่นะอีกสองคู่นะครับก็คือ เซต A และเซต B ฝั่งทางซ้ายเริ่มจากฝั่งทางซ้ายก่อนนะครับ ฝั่งทางซ้ายเนี่ยบางคนมองแล้วเห็นละเห็นไหมครับสมาชิกของ A ทำไมครับ ตอนนี้สมาชิกของ A นะครับ อยู่ใน B หมดเลยครับเห็นไหมครับ สองกับสี่ตอนนี้ B ก็มีสองกับสี่นะครับเอาง่ายๆมันจะเป็นตรง concept ที่ เจ้าเซต B ตอนนี้กำลังเป็นเซตย่อยของโทษทีครับเจ้าเซต A ตอนนี้กำลังเป็นเซตย่อยของเซต B อยู่ เวลาเราวาดรูปเห็นไหมครับมันก็จะได้ว่า เราจะมีวง A หนึ่งวงแล้วจะมี B เนี่ยครับคุมมันอีกทีหนึ่งนะครับ มองง่ายๆตอนนี้เซต A กำลังอยู่ในเซต B ครับ เห็นไหมพอเราเริ่มใส่สมาชิกเราก็ใส่จากเซต A ก่อนเพราะ A มันอยู่ข้างในถูกไหม ใส่ A มา A มีสมาชิกเป็น สองกับสี่ ใช่ไหมครับพอใส่มาแล้วมันก็จะเหลือพื้นที่ข้างนอกที่เรายังไม่ได้ใส่คือพื้นที่เฉพาะ B อย่างเดียวนะครับ B อย่างเดียวก็จะเหลือแค่หกกับ แปดครับ อ่าเห็นไหมใส่เข้ามาแล้วก็เป็นหกกับแปดนะครับ ก็จะเสร็จละรูปนี้นะครับของเซตคู่นี้นะครับ ต่อมามาดูคู่ทางขวามือของเราบ้างนะครับก็คือกำหนดมาสองเซตนะครับ เซต A มีสมาชิกเป็นหนึ่ง สาม หก เก้า เซต B มีสมาชิกเป็นเก้า หก สาม หนึ่ง อ่าฟังจากที่ครูพูดมาแล้วสังเกตเห็นยังไงบ้างครับ สมาชิกตอนนี้มันทำไมกันครับ จริงๆแล้วสองเซตนี้มีกำลังมีสมาชิกที่เหมือนกันอยู่ถูกไหมครับเพียงแต่ว่า เขาสลับที่การเขียนกันเท่านั้นเองสลับที่ตำแหน่งเนาะแต่จริงๆแล้วมีสมาชิกเหมือนกันถ้ามีสมาชิกเหมือนกันแสดงว่าสองเซตนี้กำลังเท่ากัน พอเท่ากันเนี่ยเวลาเราวาดรูปนะครับก็ใช้วงเดียวกันได้เลย นะครับวงเดียวกันได้เลยหนึ่งวงเป็นทั้งเซต A และ เซต B ครับ ใส่สมาชิกก็คือสี่ตัวถูกไหมก็คือหนึ่ง สาม หก เก้านะครับ ใส่เข้ามา เป็นหนึ่ง สาม หก เก้านะครับ โอเคเป็นยังไงน่าจะเข้าใจอยู่นะเดี๋ยวทีนี้จะไปดูตัวอย่างนะครับตัวอย่าง อีกแบบหนึ่งต่อเมื่อกี้กำหนดเซตแบบแจกแจงใช่ไหมครับแล้วก็ให้เราเขียนภาพ ถัดมานะครับครูจะกำหนดภาพ ขึ้นมาให้เลยเห็นไหมกำหนดเป็นแผนภาพเวนขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็มีคำถามอยู่ทั้งหมด สี่คำถาม โอเค ก่อนอื่นต้องมาพิจารณาแต่ละคำถามก่อนครับ รูปของเรามีสองเซตถูกไหมครับมีเซต A กับเซต B เห็นไหมมีพื้นที่ส่วนซ้ำส่วนของ A อย่างเดียวส่วนของ B อย่างเดียวและพื้นที่ข้างนอกครับ พื้นที่ข้างนอกเซตเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น สมาชิกของเจ้าเอกภพสัมพัทธ์นะครับ มาดูคำถามข้อที่หนึ่งเขาอยากรู้จำนวนสมาชิกของเซต A ครับ จำนวนสมาชิกของเซต A นักเรียนก็มองวงของ A เลยครับวงของ A ทั้งวงคือวงนี้นะครับ จำนวนสมาชิกของของ A ก็คือนักเรียนนับได้เลยครับมีเท่าไหร่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวถูกไหมครับจำนวนสมาชิกของ A นะครับ เห็นไหมมีเจ็ดตัว ถ้าเกิดเราจะเขียนอธิบายเพิ่มเติมว่ามีอะไรบ้างในเจ็ดตัวนี้ เราก็จะได้ว่ามีอะไรบ้างครับ มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีห้า มีเก้า มี D แล้วก็มี H ตามลำดับเนาะ เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม ห้า เก้า D และ H ตามลำดับนะครับ ถัดไปนะ ได้อยู่นะ คือจำนวนสมาชิกนะครับ ต่อมาโจทย์ถามจำนวนสมาชิกเหมือนเดิมครับ แต่เป็นจำนวนสมาชิกของเซตที่อยู่ในเซต A และเซต B จำนวนสมาชิกที่อยู่ในเซต A และเซต B อย่าลืมนะครับ และเซต B แสดงว่ามันคือพื้นที่ที่ทำไมกันครับ ที่ซ้ำกันถูกไหม คือพื้นที่ที่ซ้ำกันก็คือตอนนี้จำนวนสมาชิกส่วนที่ซ้ำกันระหว่าง A กับ B มีสามตัวก็คือ สาม ห้า กับ D ตัวนี้เนาะนะครับสามตัวก็คือสมาชิกคือ สาม ห้า และ D นะครับ ถัดมาถัดมาครับ สมาชิกที่ไม่อยู่ในเซต A และไม่อยู่ในเซต B ด้วยนะครับนักเรียนดูให้ดีนะวิเคราะห์ให้ได้นะครับเขาถามไม่อยู่นะ ไม่อยู่ใน A และในขณะเดียวกันก็ไม่อยู่ใน B ด้วยครับ ไม่อยู่ทั้ง A และไม่อยู่ทั้ง B ให้เรามองครับ แสดงว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับวง A วง B แล้วนะครับ เขาต้องการสมาชิกที่ไม่อยู่นะ ต้องการถามสมาชิกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้สมาชิกก็คือมีอะไรบ้างครับ มีเจ็ดมีแปดแล้วก็มี C นะครับไหมเจ็ด แปด แล้วก็ C นะครับ ก็คือรวมแล้วมีสมาชิกสามตัวนั่นเองเนาะทีนี้อ่าต่อมาคำถามข้อที่สี่นะครับ ก็คือต้องการหาไอหาสมาชิกที่ไม่อยู่ในเซต A อย่างเดียวครับ ต้องการสมาชิกที่ไม่อยู่ในเซต A เพราะฉะนั้นถ้าเรามอง A เป็นหลักเนี่ย ตอนนี้วง A เราจะไม่เอาสมาชิกในวง A แล้วนะครับ เพราะเขาไม่ต้องการเนาะเขาต้องการสมาชิกทุกตัวที่ไม่ได้อยู่ใน A เพราะฉะนั้นก็จะเริ่มต้นที่ใน B ก่อนครับ สี่ หก แล้วก็ F ถูกไหม ข้างนอกก็คืออะไรครับ มีเจ็ด มีแปด แล้วก็ C ถูกไหมครับ ก็จะได้จำนวนออกมาทั้งสิ้น หก ตัวก็คือ สี่ หก เจ็ด แปด แล้วก็ C แล้วก็ F นะครับ เห็นไหมครับจำนวนทั้งสิ้น หก ตัว ง่ายไหมครับนักเรียน เห็นไหมครับ คือเวลาเรามองเราต้องจับให้ได้ว่า keyword ของเขาคืออะไร เช่นบอกไม่อยู่ในเซต A และเซต B คืออะไร ถ้าไม่อยู่ในเซต A อย่างเดียวคืออะไร ต้องดูตรงไหน อะไรประมาณนี้ ทีนี้เพิ่มให้อีกนิดนึงครับนักเรียนนะครับ กรณีที่มีสามเซต เออกรณีที่มีสามเซต ตอนนี้วงของเราจะกลายเป็นสามวงแล้วเพราะมีเซตย่อยคือ A B และ C ถูกไหม อ่านักเรียนดูโจทย์ก่อนครับ ครูกำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์คือเซต U ของเรานะมีสมาชิกเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆจนถึงสิบครับ อ่าแล้วก็เซต A เซต A มีสมาชิกเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เซต B มีสมาชิกเป็นสี่ ห้า หก เจ็ด และเซต C มีสมาชิกเป็นสอง สี่ หก แปดและสิบครับ โจทย์สั่งว่าจงเขียนแผนภาพเวนแสดงเซตทั้งสาม มีสามวงอ่ามีสามวงเราก็จะเขียนวงรูปภาพเป็นสามวงตรงนี้ครับ อันนี้สังเกตที่ครูเขียนนะเห็นไหมมี U มีเซต A วงนี้เซต B แล้วก็เซต C ที่มันมาทับกันอยู่บางส่วนนะครับ เนาะถ้านักเรียนสังเกตดีๆสัญลักษณ์คล้ายๆเป็นสัญลักษณ์ช่องเจ็ดเห็นไหม นะครับสัญลักษณ์ช่องเจ็ดเนาะ อ่าทีนี้ เริ่มครับนักเรียนดูครูบอกแล้วเมื่อกี้ย้ำแล้วว่าถ้าเกิดเราจะเขียนหรือใส่ตัวเลขเข้าไปในแผนภาพเนี่ยจะเริ่มจากตัวที่ซ้ำกันก่อนนะครับ ตัวที่ซ้ำกันก่อนเนี่ยตอนนี้พอมันมีสามเซตนักเรียนก็ต้องมาพิจารณาว่าในสามเซตนี้มันมีเลขอะไรบ้างที่ซ้ำกันทั้งสามเซตครับ ถ้าเราสังเกตดีๆมีหนึ่งเลขใช่ไหมครับคือเลขอะไรครับตอนนี้ เนี่ยเลขสี่ถูกไหมครับ สี่อยู่ใน A ตัวนี้ สี่อยู่ใน B แล้วก็สี่อยู่ใน C ด้วย แสดงว่าเลขสี่ตอนเนี้ยเป็นเลขที่ซ้ำกันทั้งสามเซต พอซ้ำกันทั้งสามเซตพื้นที่ที่ซ้ำกันทั้งสามเซตของเราจะอยู่พื้นที่ตรงกลางนี้ครับ พื้นที่ที่ซ้ำกันเพราะฉะนั้นเราใส่เลข สี่เข้าไปเลยครับ หมายพื้นที่ที่ซ้ำกันตรงนี้ ทั้งสามเซตเลยนะ ต่อมาอ่าโอเคเราหาพื้นที่ที่ซ้ำกันระหว่างสองเซตต่อครับเพราะเรากำลังจะมองสองวงข้างบนละ ครูขอมองวง A กับวง B ก่อนพื้นที่ที่ซ้ำกัน ของ A และ B นะครับเราก็มองสมาชิกเลยตอนนี้สมาชิกซ้ำกันของ A และ B ก็คือ สี่ ห้า กับ สี่ ห้า ถูกไหมครับ แต่แต่นะครับแต่เราใช้สี่ไปแล้วถูกไหมนักเรียนดูเราใช้สี่ไปกับซ้ำสาม สามเซตไปแล้วเพราะฉะนั้นพื้นที่ข้างนอกนี้ก็จะเหลือแค่เลขเดียวคือเลข ห้าครับ ไหมดูให้ดีนะเราจะไม่ใส่สี่ ห้าอีกแล้วนะครับเพราะเราใช้สี่ไปแล้วตรงนี้ มันก็จะเหลือแค่ห้า ทันนะ ทีนี้ครูมาดูอะไรต่อครับ มาดู เอ ซี ต่อครับ เอ ซี อ่าครูมาดู เอ ซี แล้วกัน A กับ C นะครับเลขที่มันซ้ำกันลบตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะครับ อ่า เลขที่ซ้ำกันระหว่าง A กับ C นักเรียนน่าจะมองออกแล้วตอนนี้ก็คือเลขอะไรครับ สองกับสี่ถูกไหมครับเนี่ยสองกับสี่ สองกับสี่ซ้ำกันนะครับแต่สี่เหมือนเดิมครับสี่เราใช้ไปแล้วเพราะฉะนั้น พื้นที่ตรงนี้ก็จะเหลือแค่เลข สอง นะครับเหลือแค่เลขสองนะ หลักการเดียวกันต่อไปเรามาดูซ้ำระหว่างเซต B กับเซต C ต่อครับ B กับ C ซ้ำกันก็คืออะไรครับ สี่กับหกถูกไหมเนี่ยสี่กับหกซ้ำกันสี่ใช้ไปแล้วตรงนี้ก็จะเหลือแค่เลขหกอย่างเดียว อ่ะได้อยู่นะ ถัดมาครับจะเสร็จแล้วนิดเดียวนะครับพอเราใส่ตัวซ้ำไปแล้วมันจะเหลือพื้นที่ที่ไม่ได้ซ้ำกับใครแล้วครับทั้งของ A ของ B และของ C ถูกไหมครับเริ่มใส่เลย ถ้าเราใส่ของ A ก่อนอ่าพื้นที่ A หรือสมาชิก A ที่ที่เรายังไม่ได้ใช้ตอนนี้เหลืออะไรบ้างครับ เหลือหนึ่งถูกไหมครับเหลืออะไรอีกครับเหลือสาม ที่เหลือเราใช้หมดแล้ว อ่าเราก็จะได้ว่าตรงนี้ก็จะเหลือเป็นหนึ่งกับสาม B ก็เช่นกันครับเลขที่เรายังไม่ได้ใช้ก็คือเลขเจ็ด ถูกไหมครับ สมาชิกตรงนี้ก็จะกลายเป็นเลขเจ็ดอย่างเดียว C เลขที่เรายังไม่ได้ใช้ก็คือเลขอะไรครับสองเลขเนาะ คือแปดกับสิบนะครับเพราะฉะนั้นแปดกับสิบก็จะมาอยู่ในพื้นที่ของ ของ C ได้เลย เห็นไหมครับตอนนี้เราใส่ครบไปแล้วทั้งสามเซตนะครับ แต่น่าจะสังเกตดีๆว่าเจ้าสามเซตที่เราใส่มานะครับจริงๆแล้วมันยังไม่ใช่คำตอบของเรานะครับเพราะว่าเราจะต้องย้อนกลับมาตรวจสอบด้วยว่าที่เราใส่มาสามเซตทั้งหมดเนี่ยครับ มันครอบคลุมเซตเอกภพสัมพัทธ์หรือยังครับ อย่าลืมเซต U นะครับเราใส่ A B C แล้วก็จริงแต่มันยังมีเซต U ด้วยนะครับ เซต U เนี่ยก็คือสมาชิกหนึ่ง สอง สาม สี่ไปจนถึงสิบครับ ทุกตัวที่อยู่ในนี้เรานับเป็นเซต U ได้หมดเลยครับมีอะไรบ้างครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วไปสิบเลยครับ มันขาดอยู่หนึ่งเลขถูกไหมครับก็คือเลขอะไรครับ เลขเก้าถูกไหมครับเลขเก้าเพราะฉะนั้นเจ้าเลขเก้าตัวนี้เราจะต้องมาใส่มันอยู่ในพื้นที่ของ U ก็คือพื้นที่ของเอกภพสัมพัทธ์ที่อยู่นอกเซตเราทั้งสามเซตนะครับก็คือเก้ามาอยู่ข้างนอกได้เลยครับ พื้นที่ข้างนอกได้เลย เนี่ยถึงจะเสร็จสมบูรณ์นะครับกับการเขียน แผนภาพเวนนะครับแสดงเซตออกมานะครับ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนะครับหวังว่า คลิปนี้นะครับนักเรียนดูแล้วน่าจะเข้าใจเนาะน่าจะเขียนแผนภาพเวนกันได้ทุกคนนะครับก็สำหรับ วันนี้ก็ต้องจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมสวัสดีครับ